ครับพี่ต้นชวนชิมนะครับวันนี้พี่ต้นชวนชิมจะพามาดูแปลงที่ดิน167ตารางวานะครับตำบลโพเมืองพันนะครับ อำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองนะครับ แปลงที่ดินนะครับตรงนี้อยู่ในชุมชนไฟฟ้าประปาสะดวกสบายเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นคลองชลประทานใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยนะครับเป็นทางรถวิ่งสวนกันได้เลยนะครับเป็นทางคอนกรีตนะครับอยู่ในชุมชนไฟฟ้าประปาสะดวกสบายนะครับเดี๋ยวคุณลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เป็นไงครับคุณลูกค้าถนนฝั่งด้านโน้นจะเป็นถนนลาดยางกันเลยนะครับตรงนี้เป็นคลองชลประทานนะครับมีน้ำตลอดทั้งปีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นถนนคอนกรีตนะครับอยู่ในชุมชนไฟฟ้าประปาสะดวกสบายนะครับคือคุณลูกค้าโอเคเดี๋ยวเราเดินไปดูกันเลยอยู่ในส่วนของตำบลโพม่วงพันนะครับอำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับแปลงที่ดิน167ตารางวาจะอยู่บริเวณด้านนี้นะครับคือคุณลูกค้าเดี๋ยวพี่ต้นให้ดูนะครับพี่ต้นแจ้งไว้เลยนะครับทางเจ้าของเคลียร์ลิงให้นะครับคือคุณลูกค้าสบายใจได้นะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะครับ ถมอีกนิดหน่อยนะครับคุณลูกค้านิดเดียวเองนะครับ นะฮะแปลงที่ดินเหมาะสำหรับปลูกบ้านเลย นะฮะ อยู่ในชุมชนไฟฟ้าประปาสะดวกสบายนะครับหมุดจะอยู่ตรงนี้นะครับ หมุดมีแจ้งนะครับคือคุณลูกค้าพี่ต้นดูแล้วก็หมุดทำใหม่นะครับนี่นะครับ มีหมุดอยู่แล้วนะครับพี่ต้นขอให้ดูเลยนะครับหมุดก็จะเดินทางมาตามนี้เลยครับคุณลูกค้า นะครับเดี๋ยวพี่ต้นให้ดูนะครับเดี๋ยวคุณลูกค้าจะได้เห็นกันนะครับอยู่ในชุมชนไฟฟ้าประปาสะดวกสบายครับคุณลูกค้า นะครับ นี่มาเห็นกันเลยนะครับ จะสุดอยู่บริเวณด้านนี้นะครับ เป็นแปลงด้านหน้าเข้ามาจากถนนคอนกรีตด้านหลังก็จะเป็นมุมกว้างนะครับมีหมุดมีอะไรพร้อมนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูหมุดตรงนี้กันอีกหนึ่งที่นะครับ เนี่ยนะครับ อ่ะอยู่บริเวณด้านนี้เลยยันสุดโน้นเลยนะครับ ฝั่งแถบนี้นะครับก็จะมีรั้ว รอบขอบชิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พื้นที่เป็นแนว สามเหลี่ยมนะครับ เป็นพื้นที่เล็กๆเหมาะสำหรับปลูกบ้านเลยนะฮะอยู่ในชุมชนไฟฟ้าประปาสะดวกสบายเลยนะครับ ราคาพิเศษสุดจากเจ้าของโดยตรงครับคุณลูกค้านะครับ167ตารางวานะครับ ราคา 290,000 บาทถ้วนครับ รังวัดสอบเขตเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทรศัพท์ของพี่ต้นชวนชิมนะฮะ 092-780-2495 ครับ ราคาขายจากเจ้าของโดยตรงนะครับสามารถ รับชมแปลงที่ดินได้ทุกวันนะครับเดี๋ยวพี่ต้นจะปักหมุดไว้ให้นะครับ เนาะแถบนี้ก็เป็นบริเวณทุ่งนา เดินดูกันนะครับมีเวลาพี่ต้นก็จะพาไปดูแบบนี้แหละเนาะ พื้นที่แปลงนี้สวยงามครับคุณลูกค้าใครที่อยากได้พื้นที่แปลงเล็กๆเนาะ บรรยากาศชุมชนไฟฟ้าประปาก็สะดวกสบายเลยมีคลองชลประทานใหญ่ด้วยถนนก็สะดวกสบายไฟฟ้าประปาก็เรียบร้อยนะครับ เนาะเนี่ยบรรยากาศ ถนนคอนกรีตนะครับพี่ต้นอันสามารถเอารถมาจอดไว้สบายๆเลยนะครับเดินไปนิดหนึ่งเนี่ยเรามายืนอยู่หน้าแปลงที่ดินเนี่ย คลองชลประทานใหญ่ๆเลยนะฮะแถบโน้นก็เป็นถนนลาดยางมีเพื่อนบ้านเยอะแยะเลยเนาะ 092-7802495 พี่ต้นชวนชิม รับประกันคุณภาพสวยงามครับ สวัสดีครับ